สวัสดีครับ โน๊ต บีพี วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเปิดเสียง Navigation ก็คือระบบเสียงนำทาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรอย่างนี้ ไปที่ Option ไปที่ Audio เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา Voice Navigation Enable Voice Navigation ถ้าติ๊กถูกก็คือเปิดแล้ว ถ้าเอาออกก็คือปิดจะไม่มีเสียงนำทาง เราจะเปิดไว้ปึ๊บ แล้วก็มันจะมีให้เลือกภาษา ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนคือภาษาที่เกมให้มาบ้าง หลักๆน่าจะเป็นอังกฤษ ฝรั่งเศส เอสปานยอลนี่มั้ง อิตาเลียโน ภาษาไทย ผมหามอดมาลง เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกคลิปหนึ่งแล้วกัน คลิปนี้จะเป็นแนะนำการเปิด Voice Navigation ภาษาไทยจะมี2แบบเป็นเสียง Google Translate กับเสียงยูกิ เสียงยูกิจะออกน่ารักน่ารักอนิเมะนิดนึง เสียงเกาหลีก็มีนะ ถ้าใครชอบเกาหลี ญี่ปุ่นก็น่าจะมีปะ สักอันหนึ่งนะ ผมสับสนภาษาญี่ปุ่นกับภาษาจีน มันเป็นเส้นๆคล้ายๆกัน จะพรีวิวให้ดูนะ เป็นภาษาไทย
เริ่มต้นนำทาง
ก็จะประมาณนี้
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ กำลังค้นหาเส้นทางใหม่
ถ้าเป็นเสียงไทย Google Translate มันก็จะเป็นประมาณนี้
กลับรถ คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
แล้วมันก็จะบอกว่า Speed Warning เนี่ยจะให้เตือนไหมว่าคุณกำลังขับเกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Voice ก็จะเป็นเสียงคนที่เราเลือกเมื่อกี้ ถ้าเป็น Sound ไม่แน่ใจอาจจะเป็นเสียงเตือน แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรงที่มันเป็นแถบเสียงต่างๆ ลองหาดูคำว่า Voice Navigation Volume ผมรู้สึกว่ามันเบาไปนิดนึง ผมจะเพิ่มเสียง ลองเพิ่มสุดเลยนะ แล้วลองพรีวิวใหม่
วิ่งตรงต่อไป
เห็นไหม มันดังขึ้นนะ
ชิดซ้าย
เดี๋ยวผมลองปรับลดลง
ชิดขวา
แทบจะไม่ได้ยินเลย เพราะฉะนั้นผมจะเร่งให้ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผมเปิดพัดลม
เลี้ยวซ้าย
สู้เสียงพัดลม มันก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ